วันนี้เสี่ยบอมขุดตอยางนะครับ ขุดแถวเว้นแถวนะครับ เนื้อที่ 7 ไร่ น่าจะประมาณ 2 วันนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ย ผุมาแล้ว แต่ฝั่งนู้นนะครับ ยังไม่ผุเลย ดูกันนะครับ บางตอก็ผุบางตอก็ไม่ผุนะครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ โอ้ บางตอเนี่ยก็ รากเกือบ 2 เมตรนะครับ โซ่ก็ตกนะครับ ถึงเวลาต้องอัดบูทโซ่แล้วนะครับ โอ้ เสียเงิน10,000แล้วเรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ ตอนนี้ ล่องละ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยรากยาวๆเลย ไม่ค่อยผุครับแต่ฝั่งนี้ เยอะครับ ง่ายอยู่ ต่อตัดประมาณ 3 ปีนะครับ ทำนานะครับยางไม่ได้ราคาแต่ก็ทำนา ข้าวสวยอยู่ครับปีนี้ รากก็เหนียวเหมือนกันนะครับ ตอยาง เสี่ยบอมจกกลางใจเลย จกเอากลางโตยางเลย จะเอาทีเดียวให้มันได้เลย คิดว่ารถตัวเองนี่140หรือเปล่า ใจเสี่ยบอมนี่ฝันหวานมานานแล้วนะครับ140เนี่ย ถ้ารถใหญ่เล่นหนักเกินไปเดี๋ยวก็ ไม่ไหวเหมือนกันนะอืดอืดอืด จากแถวนี้ไปจากนี่ไปถึง มุมบ้านฝั่งโน้นนะครับ ตอไม่ค่อยผุนะครับ ตอจะมาผุ ช่วงประมาณแถวดินแห้งๆนี่นะครับ ราก ก้าวดู 1 2โอ้2 เมตรนะครับ แต่ละตอเนี่ย ยาว2 เมตรเลย ถ้าตอใหม่ๆนี่ก็ จะช้ากว่านี้นิดหน่อยครับโอ้ ยาวครับทีเดียวเลยบอ ช่วงบนนะครับช่วงล่างนี่ แน่นปึ๊กเลย มาแล้วมาแล้ว2 เมตร2 เมตรเลย ดีนะครับที่เป็นดินทรายนะครับ มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เราขุดงานรายวันก็เหมือนกับงานเหมานะครับ เราไม่กล้าเหมานะครับเพราะว่า เรายังไม่เคยได้ขุดเลย ตอนนี้เรารู้ว่ามันจะขุดยากขุดง่ายแค่ไหนก็ไม่รู้ มันก็ แน่นเหมือนกันนะครับ สูสีกับรากยูคานะครับ อย่างงั้นเอาเลยนะ ตายตายตาย ขุดก่อนขุดก่อน ฝั่งนี้เนี่ยรากไม่ค่อยผุนะครับ ต้นมันไม่ค่อยผุ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ มีแต่ตอใหญ่ๆ เลย แล้วก็ไม่ค่อยผุเหมือนฝั่งนี้นะครับ ขุดด้านข้างก่อน จกด้านข้างให้ลึกๆ ก่อนดิ รากมีแต่ 2 เมตรขึ้น อันนี้น่าจะ 2 เมตรกว่า เกือบ 3 เมตรแล้วมั้ง ยาวแค่ไหนมาแค่นั้นแหละครับ นู่น ไม่ยอมขาดนะครับ เหนียวเหมือนกัน โอ้ แต่ตึงนักไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ